วิธีการเล่นบทบาท MAD DESTROYER หรือผู้ทำลายล้างในเกม Ultimate Werewolf ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Pro ผู้ทำลายล้างเป็นฝ่ายชาวบ้าน ถ้าผู้ทำลายล้างโดนโหวตกำจัด จะใช้ความสามารถไม่ได้ แต่ถ้าถูกมนุษย์หมาป่ากำจัด เมื่อผู้ดำเนินเกมประกาศผู้ที่ถูกกำจัดเป็นผู้ทำลายล้างในตอนเช้า วันต่อมาให้ผู้ดำเนินเกมแจ้งผู้ทำลายล้าง เลือกผู้เล่นฝั่งด้านซ้าย หรือฝั่งด้านขวาของผู้ทำลายล้าง ที่จะถูกกำจัดไปพร้อมกับผู้ทำลายล้าง โดยจำนวนผู้เล่นทั้งหมดของด้านนั้น จะถูกหักออกด้วยจำนวนมนุษย์หมาป่าที่ยังเหลือรอด และเริ่มถูกกำจัดจากผู้เล่นที่อยู่ติดกับผู้ทำลายล้าง ยกตัวอย่างเช่น ผู้ทำลายล้างเลือกด้านขวา มีผู้เล่น 4 คน และตอนนี้ยังเหลือมนุษย์หมาป่า 2 ตัว ทำให้ผู้ที่โดนกำจัด โดยผู้ทำลายล้างเหลือ 2 คน และนี่คือบทบาทผู้ทำลายล้างในเกม Ultimate Werewolf ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Pro ถ้าสนใจบทบาทไหนเป็นพิเศษ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ